FC อู้เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ให้ Spider TV มาเลย FC ครับพี่สนุกมาก <gasps> โอ้ my god น้องให้ Spider TV มาเลยเหรอ โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านกับทุกคนด้วยเลยนะครับอยู่กับช่อง EgqzX2 นี่ผม EQ นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำในส่วนของเปิดกล่องจดหมาย EP ที่ 3 กันแล้วนะครับ ทุกคนโอเคมา ก็เดี๋ยวมาทำกันเลยแล้วกันนะครับทุกคนคือหลายคนเดี๋ยวเรียกร้องว่าเออพี่มาเปิดกล่องจดหมายหน่อยเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดกันเลยแล้วกันนะครับใน EP นี้ก็มี 100 กล่องเหมือนเดิมเลยนะครับ ทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับ คนแรกเลยนะครับจากน้อง ZAQLP นะครับน้องบอกขอตัวใช่ไหมให้ในส่วนของ Announcer มาที่ลด cooldown นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเอาไปลง Endless ถือว่าดีอยู่นะ ขอตัวอะไรก็ได้ใช่ไหม งั้นพี่ให้นี่แล้วกัน Speaker Spider ไปแล้วกันนะครับผม เพราะว่าพอดีพี่มี 2 ตัวนะครับ เอาไปเลยแล้วกัน ขอ 500 เพชร โอ้โห ตัวนี้มันไม่ถึง 500 เพชรนะดิ ขอเยอะไปหน่อยนะ ให้ตัวไหนก็ได้เหรอ อ๋อ คนนี้คนเดิมนี่หว่า คนเดิมแต่ส่งมา 3 อันเลยนะ เออ เดี๋ยวเขาบอกนะ ถ้าใครจะส่งมาหลายอันเนี่ย ผมขอสนับสนุนแบบขอให้สละสิทธิ์เหลือแบบส่งได้คนละอันพอนะทุกคนเผื่อคนอื่นเขาอยากส่งได้นะครับ พี่ครูขอตัวลายเซ็นนะครับกดจำแล้วตอนนี้ตัวลายเซ็นผมยังไม่มีเลยนะ ขอโทษด้วยนะครับ มาขอกรีนโอ้โหกรีนราคานี้มันไม่ได้จริง ๆ น้องชาย ขอคิวปิดได้ไหมครับ โอ้โห คิวปิดตอนนี้คือราคาแรงอยู่นะ ขอโทษด้วยนะครับ FC ครับขอตัวหน่อยครับกดติดตามนานแล้วโอเค ถ้าแบบขอตัวอะไรแบบนี้เนี่ยก็ได้อยู่นะครับผม เอาเป็น พี่เอาให้ตัวอะไรดีอะเอาในส่วนของ UTS ไปแล้วกันเนาะตัวหนึ่งเลยครับ FC อู้เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ให้ Spider TV มาเลย FC ครับพี่สนุกมาก <gasps> โอ้ my god น้องให้ Spider TV มาเลยเหรอโอ้ขอบคุณน้องคนนี้มากๆเลยครับ อันนี้คือให้มาฟรีๆเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ขอบคุณมากเลยครับผม หูให้มาฟรีเลยนะ ขอบคุณมากเลยครับ ของพ่อมดได้ไหมครับโอ้ตอนนี้พ่อมดนี่คือขอโทษจริงๆนะคือมันหายากมากนะครับ คือพี่แลกไม่ทันด้วยนะครับ ขอพ่อมดได้ไหมตอนนี้ยัง พ่อมดราคามันแรงอยู่อะพี่ขอโทษด้วยนะ อันนี้คือ FC ครับพี่ชายขอตัวแดงครับโอเค ขอตัวแดงใช่ไหมคือถ้าใครขอพ่อมดตอนนี้อาจจะยากหน่อยนะทุกคนคือราคามันค่อนข้างแรงเลยนะครับ ตัวแดงใช่ไหมงั้นพี่ให้ UTS ไปอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับชึบ โอเค ขอฟาร์มตังซันต้าใช่ไหม ได้ได้ถ้าฟาร์มตังซันต้าเนี่ยก็คือเอ้าแต่เองก็มีแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> ฟาร์มตังซันต้าเองก็มีไม่ใช่เหรอ แต่คนนี้ส่งมา2คนนะ คือถ้าส่งมา2อันเนี่ยผมขอสละสิทธิ์รับอันนึงนะจะรับอันที่ดีที่สุดแล้วกันนะครับ โอเคไหมเออถ้าส่งมา2คนนะจะขอสละสิทธิ์ให้แบบ อันเดียวพอนะครับ ขอตัวเงินผมไม่ได้จริงๆครับผมราคานี้ตัวเงินขอเพชร150เพชร มันเยอะไปไหมน้องชาย ขอแดงครับโอเคถ้าขอเป็นตัวอะไรแบบนี้ยังพอได้นะครับมาขอเป็นตัวแดงใช่ไหมตัวแดงพี่ก็ให้ UTS ไปแล้วกันเนาะพอดีเหลือยังเยอะเลยนะครับ มาต่อไปพี่ครับผมขอถังแก๊สหน่อยได้ไหมถังแก๊สเหรอ ถังแก๊ส ถังแก๊สหมายถึง Large Framework เหรอหรือตัวไหนอะ ถังแก๊สหมายถึงตัวนี้ปะ ถ้าไม่ใช่พี่ขออภัยด้วยนะแต่พี่ให้ไปเลยกันนะ โอเคครับผมขอซานต้าหน่อยครับโอ้ซานต้าตอนนี้200 300อ่ะเอ้ยตอนนี้ในตลาดมันประมาณ200เลยนะเดี๋ยวถ้าอันนี้มาอะไรเนี่ยปล้นโอ้โหน้องคนนี้เขาล่อส่งมาแบบ4กล่องเลยนะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอกดเคลมมาให้หมดก่อนแล้วกันนะ รอ cooldown รอ cooldown ชึบ โอเคกดเคลมมา กดเคลมโอ้น้องเขาส่งมา5กล่องเลยหรือเปล่าเนี่ยน่าจะ5กล่องเลยนะครับผม โอเค โอ้แล้วน้องเขาส่งในส่วนของเลเพคอนมาด้วยนะครับโอเคส่งในส่วนของพ่อมดมาด้วยนะโอเคงั้นคนต่อไปผมจะ ขอให้พ่อมดกับคนต่อไปเลยแล้วกันนะครับส่วนน้องคนนี้เขาส่งมาเยอะมากเลยเดี๋ยวให้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆเขาน้องเขาแล้วกันเนาะ ผมให้เป็น ให้เป็นเขาให้เป็นอะไรดีอะ เดี๋ยวนะเอาเป็น คือ Egg Launcher บวกกับ83เพชรแล้วกันนะถึงคืออาจจะไม่คุ้มน้องเขาหรอกนะครับแต่ว่าก็ถือว่าให้เป็นน้ำใจไปแล้วกันนะครับขอเลเซอร์แดงได้ไหมครับ red laser เหรอครับ red laser พี่มีไหมพี่ขอดูก่อนนะ red laser มีเลเซอร์แดงนะครับผมโอเคได้อยู่นะครับคือถ้าผมมีแบบถึงราคามันจะไม่ ถึงราคามันจะไม่อันนั้นกันมากก็ให้ได้อยู่นะทุกคน ขอตัวที่ดีกว่านี้นะครับให้ซอมาผมให้ toxic ไปเลยแล้วกันนะโอเคไหมซออัพเก็บไป toxic นะครับผมยังใช้ได้กับทุกคลิปเลยนะครับขอพ่อมดสีเขียวครับตัวมีแค่นี้โอ้โห โอเค แต่พี่คงให้พ่อมดสีเขียวเองไม่ได้จริงๆนะครับเองให้ regen มาใช่ไหม พี่ให้ตัวนี้แล้วกันนะครับผมซอไปแล้วกันนะครับส่วนน้องคนนี้อยากได้ leprechaun โอเค ได้อยู่ครับผม leprechaun leprechaun ถ้าน้องคนนี้อยากได้ได้อยู่ครับเพราะว่า <laughs> มีคนส่งให้เรามาเมื่อกี้เลยนะครับผม leprechaun นะครับนี่ครับผมก็เหลืออยู่แค่นี้จริงๆนะในตัวผมนะครับ <laughs> ขอพ่อมดผมไม่ได้จริงครับราคานี้พ่อมดไม่ได้จริงขอโทษด้วยนะ กลัวไม่พออ๋อเมื่อกี้คือที่น้องเขาเอาพ่อมดใช่ไหมโอเค ขอ leprechaun 69 gem โอ้โห ไม่ได้จริงๆครับโทษที พี่ครับขอตัวหัวม้าได้ไหมครับตัวหัวม้าเหรอเดี๋ยวขอรับมาก่อนนะ ตัวหัวม้ามันคือตัวไหนวะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับ ตัวหัวม้าเหรอครับ ตัวหัวม้า คือตัวไหนอะตัวหัวม้าคือผมก็ไม่รู้อะ งั้นเอา อะไรไปดีเอาสเปคดีกว่าคือผมไม่รู้ว่าตัวหัวม้ามันคือตัวไหนอะดิ อ่ะมา ขอพ่อมดโอ้โหพ่อมดไม่มีแล้วครับขอโทษทีด้วยนะตัวอะไรก็ได้ใช่ไหมจากน้องเอกรัตน์นะเอกนาถนะครับเอกนาถ ตัวอะไรก็ได้นะครับงั้นพี่ให้ซอไปแล้วกันนะ จัดไป ขอปืนพิษครับได้เลยครับผมให้ซอมาอัปเกรดเป็น toxic จัดไปน้องชายซออัปเกรดเป็น toxic ครับผมชึบ โอเคครับผมต่อมาครับขอพ่อมดโอ้โหพ่อมดไม่ได้จริงๆครับผม ขอตัวสร้างกำแพงครับพี่สุดหล่อสร้างกำแพงเหรอ อ๋อหมายถึงไซแอนใช่ไหมโอ้โหไซแอนยังไม่ได้จริงราคานี้ ขอเลเซอร์เขียวครับโอ้โหไม่ได้จริงๆครับน้องชายพี่ขอโทษด้วยนะ ขอ flamethrower หน่อยครับอยากได้มาก flamethrower ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูหน่อยว่ามีหรือเปล่านะ flamethrower flamethrower โอเคมีตัวหนึ่งนะครับผมอ่ะได้เอาไปเลยนะครับ คือถ้ามีผมก็ให้นะครับไม่มีอะไรมาก นะครับผมมา ขอ toxic ได้ไหมครับได้ครับผมเนี่ยถ้าขอแบบว่าตัวที่ผมมีเยอะๆอะไรหรือว่าตัวที่ผมมีเยอะช่วงไหนเนี่ยก็จะได้ไปนะครับผมโอเค toxic เอาไปเลยครับน้องชายชึบ ขอ100 gem โหราคาไม่ได้100 gem จริงๆอ่ะพี่ขอโทษด้วยนะครับ พี่ครับผมขอลักทุนนักธนูโหคิวปิดมันไม่ได้จริงว่ะตอนนี้คิวปิดราคาค่อนข้างดีนะราคาค่อนข้างแรงอยู่นะ ทองโชคโอ้ไม่ได้จริงๆครับน้องชาย <laughs> ตัวหมดแล้วครับน้อง อันนี้อะไรเนี่ยขอทอง cover ไม่ได้จริงขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับน้องต่อไปน้องคนนี้ก็บอกว่าให้คนต่อไปนะครับผมโอเคให้ UTC ไหมคนต่อไปนะครับ น้องคนนี้เขาขอซานต้านะแต่ว่ามันไม่ได้จริงนะเอางั้นเอา UTC ที่คนที่แล้วเนี่ยเขาอยากให้ไปแล้วกันเนาะ UTC นะครับผมUTC โอเคครับผมเอา UTC ไปเล่นแล้วกัน เพชร600จะเอาไปซื้อพ่อมดครับโอ้โห ขอโทษด้วยนะ <laughs> มันเยอะไปนิดนึงผมขอเลเซอร์เสียงเหรอเลเซอร์เสียงคือตัวอะไรวะ ขอตัวละครที่พี่ไม่เล่นได้ไหมได้เลยครับตัวละครที่พี่ไม่เล่นนะครับผม โอเคตัวละครที่ไม่เล่นอ๋อคนน้องคนนี้ก็แถมมาด้วยนะครับ ตัวละครที่พี่ไม่เล่นใช่ไหม ตัวละครที่พี่ไม่เล่นหรองั้นเอาเป็น จริงๆไม่เล่นหลายตัวเลยนะงั้นน้องให้มาแบบนี้พี่ให้ไซแอนไปแล้วกัน นี่ครับผมอุ้ยแต่ไซแอนมันจะราคาแรงไปไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาซอไปแล้วกันนะครับซอพี่ไม่ได้เล่นเลยนะครับเอาไปเลย อยากได้โอ้โหมันเป็นอันเนี้ยพี่ไม่รู้ว่าอยากได้อะไรอะเด ขอพ่อมดครับโอ้โหพ่อมดไม่ได้จริงๆนะครับน้องชายพี่ขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับอันนี้คืออะไรอะฟรีครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับผม27 gem ขอ ชอบพี่มากเลยเป็นขออะไรมาเซ็นเซอร์พี่ขอโทษด้วยพี่อ่านไม่ออก ขอ hyper hyper <laughs> ไม่ได้จริงๆ ขอตัวคนโหดหน่อยครับได้เลยครับผมตัวโหดใช่ไหมน้องโจโจ้ให้ DJ Speaker Man มานะครับ งั้นพี่จะให้ ซอไปแล้วกันเพราะซอก็ถือว่าโหดอยู่นะเอาไปเล่นได้นะครับผมซอ ตัวอะไรก็ได้โอเคครับผมแต่น้องคนนี้เขาส่งมาแล้ว2อันเลยนะ โอเคครับขอตัว ID นะครับผมได้ขอตัว ID ให้ Grid Toilet มานะงั้นผมให้เป็น คือตัว ID เนี่ยถ้าจะพูดถึงเนี่ยจริงๆ จริงๆเป็นตัวนี้ไปก็ได้นะแต่ผมไม่รู้ว่าน้องเขาจะชอบหรือเปล่าเพราะตัวนี้มันก็เป็นตัวที่ดีนะครับผมในส่วนของไอ้ไม้โถส้วมเนี่ย ทอง coffer ไม่ได้จริงๆพี่ขอโทษด้วยนะครับมันหมดแล้วเด็กคือพออีเวนต์มันหมดเนี่ยราคามันก็จะสูงขึ้นนะครับต้องประมาณนั้น ขอ Toxic ครับได้ Toxic คือเนี่ยถ้าแบบว่าเป็นตัวที่ผมไม่ได้เล่นหรืออะไรเงี้ยผมก็จะพอให้ได้นะครับประมาณนี้เนาะถ้าใครอยากได้นะ ชึบโอเคทอง Toxic ขออะไร <laughs> ขอตัวที่ดีกว่า Dual Blade Katana Buddy Man ใช่ไหมได้เลยครับมีเต็มเลยเอาซอไปแล้วกันเนาะ เพราะว่าซอก็ถือว่าดีอยู่นะครับเอาไปลงได้ ซอ โอเคซอไปลงชึบ ขอ Toxic ได้เลยครับผมให้ Mesh Cameraman มาได้อยากได้ Toxic เอาไปอุ้ย Toxic รู้สึกว่าขายดีนะเนี่ยตอนนี้ <laughs> Toxic เราแบบออกเยอะมากนะครับขอตัวอะไรก็ได้ครับผมน้องคนนี้ส่งมา2รอบนะผมขอกดรับไปก่อนนะครับทุกคน โอเคครับโอ้โหขอ cover คนนี้ไม่ได้จริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอกดรับรัวๆก่อนเลยแล้วกันนะน้องคนนั้นขอตัวอะไรก็ได้ใช่ไหม ขอตัวอะไรก็ได้งั้นพี่ให้ซอไปแล้วกันนะครับผม โอเค คนนี้ให้ Titan Buddy Man มานะครับผมน่าจะให้ฟรีป่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ส่งอะไรมาเลยเนาะ ผมให้2ตัวโหดมากแต่ไม่เอาโอ้ยขอบคุณมากเลยครับผมให้ UTC มานะครับ ขอตัวเงินครับโอเคคือเนี่ยบางจังหวะ timing ก็จะดีนะครับคือมีคนให้ซานต้ามาปุ๊บ <laughs> น้องก็จะได้ซานต้าไปแบบนี้เลยนะครับ <laughs> คือมีคนให้มาปุ๊บไงขอตัวแดงครับผมได้เลยครับตัวแดงใช่ไหม ตัวแดง mythic นะครับผม mythic เอาเป็น อันนี้แล้วกัน Egg Launcher ไปแล้วกันนะเพราะว่ามีเยอะมากเลยนะครับ Egg Launcher ขอ green ครับไม่เอาเลื่อยโอ้โหไม่ได้จริงครับ Green Laser ราคามันค่อนข้างแรงนะ ขอพ่อมดด้วยครับขอโทษด้วยครับพ่อมดหมดแล้วครับผม เลเซอร์มาได้กับ Green Laser ราคามันต่างกันลิบลับเลยนะน้องชายพี่ขอโทษด้วยนะครับ พี่ครับอยากได้ Cameraman ใส่หมวกสีเขียวครับ Cameraman ใส่หมวกสีเขียวคือตัวนี้คือมันไม่ได้จริงน้องพี่ชายคือแบบพี่ชายไม่สามารถให้ได้นะโอเคผมขอตัวที่ดีกว่า Jetpack ตัวนี้หน่อยใช่ไหมโอ้ตัวนี้มีลายเซ็นด้วยนะครับผมโอ้ตัวนี้ใช่ไหม ขอตัวที่ดีกว่านี้หรอถ้าตัวที่ดีกว่านี้ที่พี่คิดออกเนี่ยนะคือ เอา Egg Launcher ไปแล้วกันพี่ว่ามันดีกว่านะถึงถ้าไม่นับลายเซ็นนะ ขอ UGC เหรอ UGC คืออะไรอะUGC มาถึงตัวอะไร UTC ใช่ไหม ถ้า UTC หรือผมไม่รู้จัก UGC เอง UGC อัปเกรดอะไรอะ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับคือพี่ไม่รู้พี่เอา UTC ให้แล้วกัน โอ้พี่ขอโทษด้วยนะถ้าพี่ไม่รู้นะครับขอตัวแดงครับได้เลยขอตัวแดงนะครับ ขอตัวแดงนะครับคือขอตัวทองขอตัวแดงก็คือเอาตัวแดงไปแล้วกันนะเพราะว่าตัวแดงมันดีกว่าเนาะ ขอตัวแดงงั้นพี่ให้ UTS ไปแล้วกันนะครับผม UTS โอเค เอาไปเลย ชึบ ต่อมาขอตัวอะไรก็ได้ดีๆนะครับ ตัวอะไรก็ได้ดีๆซอไปแล้วกันนะครับเอาไปลงได้อยู่นะครับโหดเลย ต่อมาขอพ่อมดผมไม่ได้จริงครับผมขอโทษด้วยนะครับ คนนี้ให้อัปเกรด Titan Speakerman มานะครับบอกว่าขอพ่อมดนะครับผมไม่ไหวจริงๆครับน้อง แลกปืนพิษนะครับแลกปืนพิษโอเคได้อยู่นะครับเพราะว่าปืนพิษผมไม่ได้เล่นนะอย่างที่บอกถ้าตัวไหนที่ผมไม่ได้เล่นเนี่ยก็จะสามารถเทรดได้นะครับ โอเค FC ครับขอ300ถึง400เพชรโอ้โห คือตรงนี้ราคามันตกแล้วอะนะครับพี่ให้เองได้แค่ประมาณ150เพชรนะครับพี่ขอโทษด้วยนะครับคือพี่ไปเห็นมามันก็ราคามัน170 180แล้วนะครับไม่รู้มันจะลดลงมาตอนไหนนะครับเอาไป150เพชรพอถือว่าซื้อ ขอตัวที่ดีกว่านี้ด้วยครับซอนะครับอัปเกรดเป็นในส่วนของ Toxic ไปเลยนะครับผมโอเค Toxic ตัวสุดท้ายทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรู้สึก Toxic จะขายดีมากนะครับโอเคกดไปชึบ ขอ UTS ได้ไหมครับโอเคได้นะครับน้องอยากได้ UTS จัดไปเลยนะครับผม UTS นะครับตัวโอเค UTS ยังมีอยู่นะครับผมชึบ ขอซานต้าหน่อยครับมีตรงซานต้าตอนนี้ คือเองสามารถไปซื้อได้ในร้านค้าเลยนะถ้าเองส่งอัปเกรดมาให้พี่นะครับ <laughs> ขอพ่อมด cover โอ้โหตอนนี้ราคามันค่อนข้างแรงครับขอโทษด้วยนะ ต่อมาครับให้ฟรีโอ้ขอบคุณมากเลยครับน้อง RT ครับ คนนี้นะครับให้ซอมานะครับบอกว่าขอในส่วนของ UTS นะครับได้เลยครับอัปเกรด Titan Speakerman นะครับผมอัปเกรด Titan Speakerman จัดไปเลยครับผมตัวสุดท้ายของเราออกไปเรียบร้อยแล้วครับ มาเหลืออีก10อันเท่านั้นนะครับขอเรเซอร์แดงใหม่โอ้ไม่ไหวจริงๆนะครับ ขอ Toxic ได้ไหมครับโอ้โห Toxic พี่หมดแล้วอะน้องเอาซอไปก่อนแล้วกันนะ เอาซอไปก่อนแล้วกันนะครับพอดี Toxic เพิ่งหมดไปเมื่อกี้เลยนะครับเอ้ยยังไม่หมดหรอยังมีอยู่หรอ เอา Toxic ยังมีอยู่ครับผมโอเคจัดไปเองยังได้อยู่ ขอพ่อมดไม่ได้จริงๆนะครับ คนนี้ก็ขอ Leprechaun ครับแต่ว่า Leprechaun มันหมดแล้วอะดิพี่ขอโทษด้วยนะครับ คือราคามันแรงแล้วดินะครับตอนนี้ราคามันค่อนข้างสูงนะมันหมดอีเวนต์แล้วนะคิวปิดไม่ได้จริงๆครับผม คนนี้ก็ขอพ่อมดนะครับ ไม่ไหวครับผมคือส่วนใหญ่เนี่ยจะขอแบบ Leprechaun กันเยอะนะซึ่ง Leprechaun มันหมดอีเวนต์แล้วนะครับตัวมันค่อนข้างราคาแพงนะครับ โอเค โอเคครับผมเหมือนใกล้จะหมดแล้วนะทุกคน กดไปเลยครับผมแล้วตรงนี้ขอแดงครับขอแดงโอเคตัวอะไรก็ได้สีแดงงั้นพี่ให้ Egg Launcher ไปแล้วกันครับมีเยอะมากโอเคครับก็ถ้าใครนะครับผมอยากโอ้ยอันนี้อ้าวส่งกดไปแล้วไม่ใช่หรอ <laughs> เมื่อกี้โอเคนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็อยากนะครับส่งขอให้ผมเนี่ยก็สามารถส่งได้ที่ตัวนี้เลยนะครับ @egqzx2 นะครับแล้วก็ถ้าใครจะส่งนะครับผมในส่วนของ เจ้า แฟนอาร์ตนะครับการวาดรูปเด็ดๆเนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่ Discord ใต้ล่างคลิปได้เลยนะเดี๋ยวผมจะมาขึ้นคลิปนะครับวันนี้เนี่ยขอลาไปก่อนที่นี้สวัสดีครับผม